ไปดูแอบไปดูไลฟ์นี้มา
เอา
คุณกอล์ฟอนุวัฒน์ค่ะคุณค่ะ
อืม
ไลฟ์สด
พ่อค้าไง
เป็นพ่อค้านะคะโชว์ซิกแพคบลหึมใช่
อะไร
นะคะแน่นเชียซิกแพคเขาไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาบอกว่าเป็นการไลฟ์สดแบบไม่อ่อนโยนอะ ก็คือแบบโชว์ซิกแพคอะ <laughs> ทำให้หลายคนไม่โฟกัสซิกแพคแน่นอนเอาจริงไหมคนที่โชว์ซิกแพคเพราะคงพ่อค้าเนี่ยคนไม่โชว์
เออ
ไม่โฟกัสซิกแพคนะถ้ามีอย่างอื่นน่าสนใจมากกว่าดึงดูดมากกว่านะเอาจริง
โอ้ย
โพสต์ขายเสื้อคุณค่ะนี่แหละนะคะโดยในคลิปเนี่ยทำคลิปขายเสื้อไงคนไม่ได้โฟกัสที่เสื้อเลยค่ะเพราะมัวแต่จับจ้องไปที่ซิกแพคของหนุ่มกอล์ฟไงที่นอกจากจะมีความแน่นเปรี๊ยะแล้วเนี่ยก็ยังขาวกระแทกตาอีกด้วยมาพร้อมกับแคปชั่นคำคมสุดแซ่บถึงผิวจะสองสีแต่พี่ไม่เคยส่องใจ
น่า
โอ้ยอยากได้เสื้อเลยนะนะคะ
เอาไม่ต้องซัก
ขณะที่คอมเมนต์นี้นะคะก็ต้องบอกว่าคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่ได้โฟกัสเสื้อจริงๆเลยค่ะแถมช่วงล่างๆหลังๆ
เอาเนี่ยมันคิ
<laughs> ช่วงหลัง
ด
หมายถึงช่วงหลังวันนี้
อืม
หนุ่มกอล์ฟก็ยังขยันถอดเสื้อเก่งอีกด้วยทำเอาสาวๆนี่แบบว่าหัวใจจะวายคุณค่ะกรี๊ดไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยด้วยความซิกแพคแน่นๆของเขา <laughs> ฉันอ่านแล้วน่าจริง
ตกลงช่วงไหน
หลังๆมันก็ลอลิงกับงองูก็หลังๆดิฉันพูดติดอ่างไงหลังๆช่วงหลังๆอย่างนี้
ช่วงหลังๆอะเนาะ เออช่วงหลังๆช่วงหลังๆอุ้ยแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะงานดีอะผิวพรรณแล้วก็สรีระรูปร่างรวมไปถึงแบบซิกแพคเขาอะ
ดี เขาดูเป็นคนแบบหน้าไทยผิวเข้มอะไรเงี้ยเนาะแล้วซิกแพคแน่นใช่
ใช่ แน่นนะอ่ะเขาก็มีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนั่นแหละนะอะยังไงฝึกฝ
ฝึกฝนอะไรฝึกฝน
น ฝึกฝนแบบ
เขาเรียกว่าออกกำลังกายออกกำลังเขาแบบว่าฟิตเนสแบบว่า
อ๋อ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 โอเคโอเคโอเค
ออกกำลังฝึกฝนไอ้
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ไปอุดหนุนเขาด้วยละกันเนาะสำหรับพ่อค้าคนหล่อนะคะคุณก๊อฟอนุวัฒน์เนาะ
จ้ะ